เที่ยวเมือง harbin
เสียงดังจากถนนนะ
ที่แรกที่เราไปก็เป็นลานกิจกรรมท่ามกลางหิมะนะครับ มีทั้งม้าลากเลื่อน สโนว์บอร์ด สกี หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ
Yeah.
这个四十，
อันนี้สี่สิบ
我就说你们来这个，给你们切一些。
อันนี้จะเอากี่อัน
มือแข็งไปหมดแล้ว เมื่อกี้แม่แบ่งไว้เพราะอันมือเพราะอัดไม่ได้
他们说他听不懂。
หวานฉ่ำมาก
没有领队，他们听不懂。
ไง อร่อยไหม
อร่อย
แล้วเออ เออเลยน้องเป็นหน่อย โอ้ยมือแข็ง
เนื่องจากอากาศหนาวเย็นมากจนเราไม่ไหวกันแล้ว เราก็เลยเลือกที่จะเล่นกิจกรรมแค่บางอย่าง แล้วก็ไม่ได้แวะอะไรที่ไหนเพิ่มมาก เราก็เลยมุ่งตรงสู่สโนว์ทาวน์
ยังไงโหหิมะตกด้วย แต่โอ้โหหิมะตก บายหน่อย หาอะไรหาไอติมใช่ไหม นี่ไงไอติม นี่ไงไอติมออกมาเย็นๆหนาวๆอย่างนี้กินไอติม ตู้เขาไม่ไม่ติดไฟนะ ตู้เขาไม่ต้องติดไฟ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ ร้อนร้อนอุ้ยเนี่ยมันข้าวโพด
ที่สโนว์ทาวน์ก็จะเป็นเหมือนเมืองหิมะเล็กๆนะครับ ก็มีโรงแรมร้านอาหาร ของที่ระลึก ร้านค้ากิจกรรมต่างๆให้ได้ใช้บริการนะฮะ เราก็เลือกที่จะนอนพักที่นี่หนึ่งคืน
อุ้ย
บรรยากาศที่สโนว์ทาวน์ตอนเช้านะครับ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง ช่วงเช้า แล้วเราก็เดินทางกันต่อไป harbin ในตัวเมืองนะครับ เพื่อไปดูเทศกาล Ice Festival นะครับ
เอาแล้ว Ice Festival ใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์สว เข้าฟรีเหรอ อ้าว เป็นคน วี พี
ข้างในงานเทศกาลก็จะเป็นงานแกะสลัก หิมะน้ำแข็งนะครับ ก็จะเป็นธีมแลนด์มาร์คของประเทศต่างๆนะครับ ก็ ไปดูถ่ายรูปนะครับ ตอนช่วงเย็นเขาก็จะเปิดไฟมีแสงสีนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ไหวเขาก็จะมีอาคารนะครับ ไว้ให้พัก มีร้านอาหารมีที่พักห้องนงห้องน้ำไปนั่งรอ ใครไม่ไหวก็ไปนั่งรอข้างในได้นะ
ถนนจงหยาง
ถนนจงหยางจะเป็นถนนคนเดินนะครับ จะเหมือนบรรยากาศเหมือนรัสเซียนะครับ สถาปัตยกรรมจะเป็นยุโรปโบราณ จะมีร้านอาหารร้านค้าขายของที่ระลึกหลายๆอย่างนะครับ ถนนนี้ก็เดินได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยครับ กลางคืนก็จะเปิดไฟสวยครับ
เอาสตรอเบอรี่แต่มันมีอะไรผสมอ่ะ
จะไปไหนกัน ไปสโนว์ทาวน์ไหม หาไปไปแล้วเหรอ
อีกจุดแนะนำนะครับเป็นถนนบาร็อกสตรีทนะฮะ ถนนคนเดิน ก็มีร้านอาหาร ร้านของกินเล่น ร้านของที่ระลึกนะครับ
ไหมน้ำแข็งถ่ายรูป เอาเลย เดี๋ยวถ่ายรูปให้ โอ้เซนต์โซเฟียสวยมาก
อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ต้องมาของเมือง harbin นะครับ โบสถ์เซนต์โซเฟีย ที่นี่ก็จะมีให้เช่าชุดถ่ายรูปนะครับ สไตล์รัสเซียนะครับ จะมีคนถ่ายรูปอยู่รอบๆโบสถ์นะครับ เป็นบริการมีร้านใกล้ๆแถวนี้เยอะแยะเลยครับ ที่สุดท้ายที่เรามาก่อนกลับนะครับ ก็คือลานดนตรีเมือง harbin นะครับ โดยไฮไลท์ก็จะมีรูปปั้นตุ๊กตาหิมะ อยู่กลางอาคารนะครับ ก็ขอลาจบคลิปนี้ ขอบคุณครับ